การเพิ่มกลยุทธ์การเลี้ยงบอลที่มีสีสัน เป็นองค์ประกอบสำคัญในการเพิ่มความหลากหลายของตัวเกม และความเพลิดเพลินของผู้เล่น เพื่อเปิดประสบการณ์ใหม่ๆที่ไม่เหมือนใคร คลิปนี้เราจะแชร์เทคนิคการเลี้ยงบอลแบบใหม่ ที่จะทำให้ผู้เล่นสามารถเลี้ยงบอลได้ในระยะสั้น ซึ่งจะส่งผลให้แอนิเมชันการยิงแบบใหม่ การจ่ายบอลและการเปิดบอลเช่นกัน อีกทั้งยังสามารถเปิดโอกาสให้ผู้เล่นยิงในพื้นที่แคบได้ดีขึ้น และการเลี้ยงบอลที่เพิ่มเข้ามาใหม่มีดังต่อไปนี้ เนื่องจากใน patch ที่ผ่านมาการเลี้ยงบอลของนักเตะค่อนข้างที่จะเลี้ยงบอลห่างเท้า เราจึงปรับใหม่เพื่อแก้ไขปัญหาการ control บอลที่ส่งผลให้นักเตะของผู้เล่นเลี้ยงบอลระยะสั้น ยากต่อการเข้าปะทะของกองหลังฝ่ายตรงข้าม ซึ่งเราได้เพิ่มฟังก์ชันการเลี้ยงบอลขึ้นมาใหม่ นั่นก็คือการเลี้ยงบอลระยะสั้น หรืออีกชื่อหนึ่งที่เรียกว่า Control Sprint นั่นเองครับ โดยวิธีการกด Control Sprint สำหรับ Keyboard เราจะใช้ปุ่ม Space Bar และ Arrow Key เท่านั้นครับ และจะแตกต่างกันออกไปในด้านของจอยสติ๊กที่จะต้องใช้ปุ่มปั่นบอลร่วมกับ Analog ซ้ายนั่นเองครับ หลังจากเพิ่มฟังก์ชัน Control Sprint ขึ้นมา เราพบว่าเกิดปัญหาสำหรับผู้เล่นที่ใช้จอยสติ๊กในการใช้สกิล Drag Back หรือการดึงบอลกลับ ซึ่งทับกับการใช้ Control Sprint เราจึงลบวิธีการกดแบบเดิมออก เพื่อสนับสนุนการเล่นเกมที่ได้รับการปรับปรุง แต่ยังสามารถใช้ Drag Back ได้โดยการกดปุ่มใช้ทักษะบุกและปั่นบอลนั่นเองครับ สำหรับผู้เล่นจอยสติ๊กเราจึงเพิ่มระบบ type ขึ้นมา 2 แบบ เพื่อ support ต่อความถนัดและความต้องการของผู้เล่น โดย type ที่ 1 ในขณะที่ผู้เล่นกดยิง กดส่ง หรือกดเปิด โดยการกด RB ค้างไว้ โดยไม่ต้องปล่อย Control Sprint จะส่งผลให้เกิดการยิงแบบ Finesse Shot การส่งแบบ Driven Ground Pass และการเปิดแบบ Lob Pass นั่นเองครับ ซึ่ง type ที่ 2 จะแตกต่างกันออกไปตรงที่การปล่อย RB แล้วกดอีกครั้งระหว่าง Control Sprint จะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดการยิงแบบ Finesse Shot การส่งแบบ Driven Ground Pass และการเปิดแบบ Lob Pass นั่นเองครับ และผู้เล่นสามารถเปิดการตั้งค่า type ได้ใน Setting ตัวเกมได้เลยครับ